กระปุกกระเบีย อืม อืม พี่เมิน มาเก็บ ทำไปทีละนิดทีละนิดนี่ยายเห็นไหมเนี่ยยายเห็นเกาลักคุณดูนี่ เห็นเกาลักอันนี้ อันนี้ลูกใหญ่น่าจะมีเมล็ด นี่โอ้ยมีจริงๆด้วยนี่ มันไม่ค่อยมีอ่ะเพื่อนๆลูกมันเล็กๆนี่เล็กๆอย่างนี้ไม่มีลูกหรอก นี่ยายขอหาก่อนอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ไม่มีหรอกอันนี้ มันไม่แตก มีไหม ไม่มีหรอกเดี๋ยวหาก่อน เนี่ยนี่ยายเก็บไปแล้ว นี่ก็เก็บไปแล้ว นี่ นี่ นี่ยายเก็บมาไว้ตรงนี้ เกาลักเกาลักเกาลักเก็บเกาลักกัน นี่ละไม้ นี่ อันนี้ยังไม่ได้แกะ อันนี้ล่ะแกะหรือยังยัง นี่ ต้องเหยียบเอา นี่ เหยียบก่อน เดี๋ยวยายจะไปให้อาหารกระต่ายอาหารไก่ อืม แถวบ้านยายมันไม่มีหรอก ที่ประเทศสปงสเปนอะไรเนี่ยเขาจะมี แต่บ้านยายต้องปลูกเอง ปลูก ไม่ค่อยมี เมล็ด แต่เพิ่งมาสองปีปีที่แล้วกับปีนี้แหละพอได้เก็บหน่อย ปีก่อนๆนั้นมีแต่เมล็ดเล็กๆเขาบอกว่า ยายตัดทิ้งไป นี่ ตอนแรกมันไม่มีเม็ดมันอยู่ใกล้บ้านด้วยแหละเพื่อนๆเลย นะ นี่นะคะ ใบมัน เกาลัก ต้นมัน อันนั้นวอลนัทตัดทิ้ง พอมาตัดทิ้งโอ้โห ลูกเบลเลอร์เลย ดูดิ <laughs> อย่าไปเปรียบเทียบให้ดูในห้องที่ยายแกะวันนี้ ต้นเก่าลูกหัวเล็กลูกเล็กๆเดี๋ยวไปเปรียบเทียบให้ดูนะคะในบ้าน แถวนี้มีอันใหญ่เยอะไหม อันนี้หลุดไปไหนแล้วล่ะเนี่ย บางทีเมล็ดมันร่วงมาก่อน นี่ไง เมล็ดมันร่วงมาก่อน เปลือกมันร่วงมาทีหลัง เราก็ไม่เห็น เนาะ นะคะ เดี๋ยวรอให้มันร่วงมาหมดก่อน เดี๋ยวเก็บไปคั่วกิน เอาไปคั่ว นี่นี่อันนี้ มันมีตั้งหลายอัน แต่ว่ามัน เอ่อ ใหญ่อยู่อันเดียวเองเนาะ มันลีบเนาะ ไปไปให้อาหารไก่อาหารกระต่ายก่อน มาให้อาหารไก่อาหารกระต่ายเสร็จแล้วมาหาแอปเปิลกิน แอปเปิลฝั่งนู้นไม่ได้เดินไปเลย โอ้ไม่ได้เดินไปนานนะ ไปดูเสียไอ้ดกๆนั้น แต่เอาลูกนี้ไปต้นนี้เปรี้ยวดี ไปจิ้มพริก โอ้ย ฟักทองยาย เอ้ย ไอ้นั่นมันขาดแล้ว แฟนยายไป ไอ้นั่นขาดแล้วนี่ นี่คืออะไร มันคืออะไร มันคือฟักทอง ปลูกแอปเปิลได้ฟักทอง <laughs> แต่หญ้ามันเปียกอะเพื่อนๆ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน มันหนาว มันก็เลยไม่แห้ง แอปเปิลต้นนี้ว่าจะมาทำถ่ายคลิปอีกไม่ได้ถ่ายเลย ร่วงจะหมดแล้ว เอ้ย วันนั้นมาถ่ายว่าพวงนี้มีห้าลูกถ่ายแต่พวงนี้ นี่มีอยู่พวงนี้อีกพวงหนึ่งเพื่อนๆไม่เห็น เอ้ย นี่ อันนี้ก็สวยนะ นี่ เออ <laughs> เนาะ อันนี้มีสี่ สี่ลูก มีอยู่สี่ลูก สวยนะ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งนู้นก่อน ฝั่งนู้นไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่า ร่วงหมดละมั้ง ต้นวอลนัททั้งนั้นนะเนี่ยเพื่อนๆ นู่นอีกต้นหนึ่งที่ยายตัดกับพี่เหมือน ต้นเล็ก ไอ้ลูกมันเล็ก อันนี้ก็เล็ก นี่ อันนี้มันร่วงหรือยังล่ะ ปีนี้มันไม่ค่อยมี เพื่อนในหมู่บ้านก็ถามอยู่ ไหนล่ะไม่เห็นมีเลย ยังไม่ร่วงหรือว่าอะไร ปีนี้ไม่ค่อยมีเลย ไม่เห็นมีเลย มันยังไม่ร่วง มันยังไม่ร่วงเพื่อนๆ จะร่วงตอนไหนจะกลับเมืองไทยแล้ว ปกติได้เก็บได้ตาก อันนี้เก็บไปตากตอนไหนล่ะ เนาะ นี่มันร่วงหมดแล้วนี่นะแต่มีมาเยอะปีนี้ ไม่เห็นมีเลยอ่ะมันร่วง อะไรเอาไปกิน เอ้ยนี่สัตว์เอาไปกินนี่ เวลามีน้อยๆก็อย่างนี้แหละเวลามีเยอะไม่มีอะไรกิน <laughs> เวลามีน้อยๆมันเอาไปกินหมด เนอะนึกว่ามันไม่ร่วงนี่มันร่วงแล้ว นี่ไง ร่วงแล้วแต่ไม่เห็นมีเลยสักอัน วะ ว่าไม่เคยเห็นกระรอกนะบ้านใหญ่ นี่เหลืออยู่อันนึง อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันไม่มีเมล็ดนี่มันกินไปแล้วนี่ยายปีนี้อดเลยแต่ของเก่ามีของเก่ามีอยู่มั่งนะ เมื่อปีที่แล้วเก็บเยอะเฮ้ยจริงๆแหละเพื่อนๆไม่มีเลยสักอันหนึ่ง <laughs> ดูดิ ไม่เคยเจอเลยนะทุกทุกปีมันจะมีมันไม่เห็นแบบนี้นะ ทุกปีนะไม่เคยมีผลผลกระทบแบบนี้ปีนี้ยิ่งน้อยยิ่งเอาไปกินหมดเลย ไม่เห็นมีเลยสักลูกดูฝั่งโน้นสิ เออว่ะเพื่อนๆฝั่งโน้นก็ไม่มีอ่ะ จริงๆมันต้องมีบ้างแหละนี่ไม่มีเลย เดี๋ยวไปเล่าให้พี่มืนฟังก่อนไป <laughs> ไม่มีเลยสักลูก เฮ้ยนี่โอ้สวยสวยสวย ว่าร่วงร่วงก็เยอะนะเนี่ย ฝนไอ้ลมแรงวันนั้นดูดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่งกินแอปเปิลตรงนี้ดีกว่าบรรยากาศวิวสวยแท้โอ้ยแต่แดดส่องอ่ะเพื่อนๆแดดส่องดูเพื่อนๆต้นนี้แบบ แดงสวยมากเลย นะ ดู ว้าย ดูกิ่งนี้ดูกิ่งนี้ แต่ยายชอบกินอันนี้ ชอบกินสีเหลือง เก็บไปก่อน เก็บใส่กระเป๋าไปก่อน อันนี้เดินชมสวนเดี๋ยวจะกิน เดี๋ยวจะกินอีกคลิปหนึ่งดีกว่าโอ้ยอันนี้ต้องหาโอกาสมากินตรงนี้ดีกว่า <laughs> ตอนนี้แดดส่องกินไม่ได้ ว้ายเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะเก็บไปเดี๋ยววันไหนเผาไฟผิงจะเก็บไปไอ้ตาก เอาไปตาก เอากลับเมืองไทย ตากแห้ง บนเตาผิง แทนแทนแทนวันนี้กระปุกกะปิมาด้วยนะคะกระปุกกระปิ มาเด้อโอ้ยโอ้ย <laughs> เปียก อู้นั่งไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> กระปุกกะปิ โอ้ยไม่ต้องกินหมูหวาน แอปเปิลมันก็หวานหวานอมเปรี้ยวเนาะแต่หวานหวาน อืม สดๆจากต้นเพื่อนๆเนาะ ข้างหลังก็เต็ม แต่หามุมไม่ได้เพราะว่า แดดมันส่อง หามุมได้หามุมได้น้อยๆแต่จริงๆเต็ม ดูดิ อย่างนี้ก็สวยเนาะ แต่แดดมันส่องเพื่อนๆยายเก็บมาด้วยแค่เนี้ย โอ้ถั่วว่าจะต้มกินเม็ดยังไม่ได้ต้มเลย อืมเนี่ยยายจะให้ดู ต่างกันไหม อันนี้อันเล็กไงอันเล็กแต่อันนี้อันพอใหญ่หน่อยอันนี้ตรงต้น ดู อันนี้อันเล็กที่ว่าทั้งนู่นที่ยายตัดทิ้งอะที่ไม่เก็บเนาะ อืม อันนี้อันใหญ่น่าจะเป็นตรงต้น ตรงที่ว่าต้นเชอรี่นี่ดู มันต่างกันริบเร็วเลยเพื่อนๆเอ้ย ลูกต่างกันมากเลย